มาร์ทวอทช์ที่กล้าให้ฟังก์ชันมาแบบล้นจัดๆ ได้รับใบรับรองความแข็งแกร่งทางการทหารของสหรัฐอเมริกาถึง 15 รูปแบบอาทิเช่น น้ำเดือดเดือด กับแบรนด์ Kospet Tank T3 Ultra ยอมรับเลยครับว่าผมไม่กล้าทดสอบอะไรแบบนี้กับนาฬิกาแบรนด์ไหนเลยสักแบรนด์เดียว แต่ Kospet ทำถึงเรื่องความทนทานเป็นอย่างมากเลยครับ อย่างที่บอกไปแหละครับ ไม่ว่าจะเอารถเหยียบหรือเอาไปแช่น้ำร้อน หรือเอาไปแช่แข็งเลย มันก็ยังใช้งานได้ปกติอะครับ มันเหมาะกับคนที่ไม่ชอบความทะนุถนอมอะนะครับ หรือว่าใช้งานได้แบบทนไม้ทนมือสุดๆ มาดูภายนอกกันแบบใกล้ๆกันครับ นี่คือดีไซน์ที่เขาพิมพ์ลงไปตรงนี้เลยครับ อย่างชัดเจนว่า Rugged Design หรือดีไซน์แห่งความทนทานโดยเฉพาะ นอกจากมันจะมีความถึกและทนแล้วเขายังให้ฟังก์ชันการใช้งานมาแบบล้นล้นเหลือๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับการแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันต่างๆ ทั้งในระบบ iOS หรือ Android คุณก็สามารถรับการแจ้งเตือนได้นะครับ โดยทั้งหมดนี้คุณสามารถเชื่อมต่อมันได้ผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Kospet Fit ได้เลย เวลามีคนโทรเข้าคุณก็สามารถที่จะคุยสายสนทนาได้อย่างชัดเจนเลยครับ คุณสามารถรับสายแล้วก็สนทนาตามนั้นได้เลยครับอ่ะลองฟังเอาเองแล้วกันนะครับ หน้าจอของมันเป็น AMOLED Display ขนาด 1.43 นิ้ว ให้ความคมชัดมาก ๆ และหน้าจอของมันก็ยังมี Always On Display ครับ คุณเชื่อมต่อแอป Kospet Fit แล้วคุณสามารถเลือกหน้าปัดนาฬิกาตามใจชอบเลยครับกว่า 500 แบบเลยก็คือไปดาวน์โหลดมาแล้วก็มาติดตั้ง แล้วก็เลือกใช้ในสิ่งที่เราชอบนั่นเองฮะสำหรับโหมดที่ผมชอบมาก ๆ คือการตรวจจับการนอนครับ มันสามารถตรวจจับได้แบบละเอียดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหลับลึกหลับฝันหรือว่าหลับตื้นนะครับ คุณสามารถเช็คสุขภาพการนอนของคุณได้แบบเรียลไทม์เลย อันนี้คือดีมากๆครับ ตรวจจับการเต้นของหัวใจและบันทึกได้ 24 ชั่วโมงเลยครับ หรือจะเป็นในส่วนของการตรวจจับออกซิเจนในเลือดอีก ก็สามารถบันทึกค่าได้แบบ 24 ชั่วโมงเช่นกัน ใครใช้เอาไปออกกำลังกายมันก็มีโหมดออกกำลังกายถึง 170 โหมดเลยครับ คือมันครอบคลุมมากๆ หรือว่าเขาให้มาแบบเหลือจัดๆนะสำหรับตัว T3 Ultra ก็สามารถเปลี่ยนสายเป็นสายยางได้ครับ เพื่อเอาไว้ออกกำลังกายหรือดูสปอร์ตขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูครับ มีสลักอยู่ตรงนี้ครับ แค่เลื่อนสลักออกมาแล้วก็สุบเข้าไปแค่นี้เลย พอเปลี่ยนสายแล้วก็ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นไปอีกโอ้อย่างสวย ใครใช้นาฬิกา Extreme กว่านั้นมันรองรับการวัดระดับความสูงยังไม่พอ เขาให้การวัดความกดอากาศมาด้วยครับ และเข็มทิศของมันแม่นยำมากๆ เนื่องจากมันรับสัญญาณ GPS ถึง 6 เครือข่ายด้วยกัน ไม่น่าเชื่อว่าเขายัดฟังก์ชันเหล่านี้มาใส่ในนาฬิการาคาแค่เท่านี้นะสำหรับเรื่องการกันน้ำก็ไม่ต้องพูดถึงครับ คือมันกันน้ำที่ระดับ IP69K ปกติเราได้ยินเพียงแค่ IP68 ก็ว่าสูงแล้ว แต่นี่ครับ IP69K คือมันสามารถทนแรงดันน้ำได้ถึง 5 ATM หรือว่าลึก 50 เมตร และยังทนความร้อนได้ถึง 80 องศา ผมเลยกล้าเอาน้ำร้อนมาใส่แล้วก็กล้าเอาไปแช่แข็งอะครับ นี่คือระดับการกันน้ำของ IP69K สำหรับใครที่เป็นคนขี้ซุ่มซ่ามอะนะครับ ใช้นาฬิกาแล้วมันไปฟาดกับตรงนู้นตรงนี้ คุณไม่ต้องห่วงเลยครับว่ามันจะเป็นรอย เพราะว่าเขาใช้กระจกเป็น Gorilla Glass 3 ทนต่อแรงขีดข่วนแล้วก็แบบทนต่อการกระแทกมากๆเลย เหมาะสำหรับคนที่ขี้ซุ่มซ่ามอะนะครับ สำหรับแบตเตอรี่ของมันถ้าคุณเปิดแบบเต็มระบบเลยไม่ว่าจะเป็น Always on Display หรือว่าทุกฟังก์ชันนะครับ มันจะใช้งานได้ประมาณ 3-5 วัน ซึ่งมันอึดมากๆนะครับ แบบว่าคุณเปิดเต็มระบบเลยนะ คือที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้มันสมควรที่จะมีค่าตัวหลักหลายหมื่นนะครับ แต่คุณเชื่อไหมว่ามันราคาแค่เท่านั้นแหละครับ ช็อกกันสิ ฟังก์ชันให้มาแบบล้นค่าตัวไปไกลมาก และมันก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เป็นหน้าปัดสี่เหลี่ยม luxury ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ใครฟังมาถึงขนาดนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วครับ นี่คือสมาร์ทวอทช์ที่ใช้คำว่าคุ้มค่าได้เปลืองมากๆแล้ว ผมปักตะกร้าไว้ด้านซ้ายล่างมุมนี้นี่เป็นตะกร้า Official ของแบรนด์ Kospet โดยตรง เลือกรุ่นที่ใช่และสีที่ชอบได้เลย ตามนั้นครับ